อ่านะครับ ก่อนอื่นผมจะมาแนะนำโปรแกรม KineMaster นะครับ KineMaster อ่ะอันนี้ผมจะจิ้มให้ดูเลยนะฮะ จิ้มให้ดูเลยนะฮะ ผมจะใช้นิ้วโป้งมือสองนิ้วโป้นี่ฮะนะฮะ การทำการให้ดูเลยนะฮะ อันดับแรกนะฮะ เราเข้าไปกดตรงนี้นะฮะ สร้างใหม่นะฮะ สร้างใหม่ตัวนี้ก็จะให้เราเลือกนี่ให้เราเลือกว่าอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น YouTube นะฮะอยู่นี้ สิบหกต่อเก้า แต่ถ้าเป็น เก้าต่อสิบหก นี้จะเป็น Facebook เป็น <laughs>
ได้ TikTok
โอเคนะฮะ หอยแมลงภู่ผ่านไป อันนี้ เก้าต่อสิบหก ก็จะเป็น Facebook นะฮะ สี่ต่อสามนะฮะก็จะเป็น Facebook ในเพจนะฮะตัวนี้หรือว่า สามต่อสี่ นะฮะ ถ้าเป็นถ้าเป็นใน YouTube คุณใช้ สิบหกต่อเก้า นะฮะ แล้วก็กดคำว่าต่อไปนะฮะ ตัวนี้ต่อไปนะฮะ ก็จะมีขึ้นมาเยอะแยะนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ อ่า อันดับแรกถ้าคุณจะทำฉากหลังนะฮะ อันนี้ผมมาแนะนำก่อนนะฮะ ถ้าจะทำฉากหลังนะฮะ ฉากหลังคือว่า อ่า ผมจะกดตรงนี้ s asset รูปภาพ ผมจะทำฉากหลัง คุณก็เลือกฉากหลังเป็นสีอะไรบ้างนะฮะ ผมเลือกเป็นสีนี้นะฮะ อ่า แล้วกดผมก็กด X ออกไป เห็นไหมฮะ กด X ออกไปนะฮะ ผมก็จะเขียนข้อความนะฮะ ผมก็จะเลื่อนใช้มือเลื่อนตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็เขียนข้อความนะฮะ ผมก็ไปกดคำสั่งว่า layer กดคลิกที่ layer มันก็จะขึ้น Media Effect นะฮะ ผมก็จะพูดไปทีละตัวนะฮะ Media นี่คือคือก็คือเป็นวิดีโอนะฮะ วิดีโอ Effect ก็คือว่าเราเอาเอาวิดีโอพวกนั้นมาทำเอฟเฟกต์อ่ะวิดีโอก็คือเป็นภาพวิดีโอที่เราทำสติกเกอร์อ่ะผมเอาสติกเกอร์อ่ะลองดูสติกเกอร์อ่ะมีสติกเกอร์อะไรบ้างนะฮะ เราก็กดว่าอ่ะสติกเกอร์ YouTube thank you กดอันนี้ออกนะฮะ แล้วก็กดถูกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อเราเลื่อนไปนะฮะ เราก็จะ run ดูนะฮะ เห็นไหมมันก็จะเป็นวิดีโอเดินตาม แล้วก็กดคำว่า thank you thank you thank you ไปนะฮะ นะฮะ ง่ายไหมครับ อ่ะ เมื่อเราออกวิดีโอก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ กดดูไปใหม่ อ่ะ กดดูใหม่นะฮะ เราจะใส่ข้อความนะฮะ ใส่ข้อความ แล้วก็เลื่อนดู ตรงนี้มีคำว่า thank you แล้วฮะ แล้วเราจะใส่ข้อความตัวหนังสือไปที่ layer นะฮะ กดคำว่า T นะฮะ เห็นไหมฮะ สติกเกอร์เราก็มีแล้ว ตัวอักษรก็มีนะฮะ แล้วก็วาดเขียน กดคำว่า T นะฮะ แล้วก็เขียนข้อความอะไรก็ได้ อ่ะ สวัสดี อ่ะ เป็นสมมติสวัสดี อ่ะนะฮะ กดยากนะ สวัสสวัสดี สวัสดีครับ นะฮะ กดตกลงนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะตัวนี้ เราก็กดใช้นิ้วชี้หรือนิ้วโป้งก็เนี่ยเลื่อนให้มัน ใหญ่ขึ้นอ่ะยังไม่พอนะฮะ ดูตัวนี้นะฮะ ถ้าเราจะไปแก้ไขก็กดตัวข้างบนนี้ตัวข้างบนนี้นะฮะ อ่ะสวัสดีครับ อีอีก็ได้ครับ อีอี แล้วก็กดตกลงนะฮะ อ่ะพอยังต่อไปเรามาเลือกสีนะฮะ เลือกสีเอาสีอันไหน อันนี้ผมให้เป็นสีแดงอ่ะผมสีดสีแดง แล้วก็กดโอเค กดโอเคไปนะฮะสีแดงยังไม่พอนะฮะ มาดูด้านนี้เลื่อนขึ้น นะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นตัวขอบจะเป็นสีอะไรตัวขอบ นะฮะ ตัวขอบอ่ะ สีเหลือง กดสีเหลืองโอเคสวัสดีอีอีอ่ะ อ่ะเหลืองมากไปเหลืองมากไปนะฮะเหลืองมากไป ปุ๊บเห็นไหมฮะเราเลื่อนตรงนี้เอาหัวนิ้วโป้งนะฮะ โป้งมือเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นไหมฮะ เลื่อนไปเลื่อนมาจะเอาขนาดไหนนะฮะจะขนาดนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าเราชอบกดตกลงไป นะฮะ อ่ะเรารันดูรันดูแล้วก็เลื่อนนิ้วโป้งมา ที่หัวสุดเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นไหมฮะแล้วก็กดรัน นี่ฮะกดตัวนี้มันก็จะเพขึ้น เห็นไหมฮะกดคลิกคลิกคลิก อ่ะสมมุติ เราจะเอา เราจะเอาตัวหนังสือไปไว้หลังไงคำว่า thank you เนี่ยนะ เราจะเอาคำว่า effect นะฮะขึ้นมาข้างหน้า ตรงไหนตึ๊บ กดตรงนี้นะฮะมือสะเอา นะฮะ อ่ะเอาใหม่ดีกว่า อ่ะโอเคสมมุติถ้าเราจะทำพื้นหลัง นะฮะให้มันยาวเพราะว่าถ้ามาถึงสุดตรงนี้มันก็จะสุด อันข้างบนนี้นะครับ อันข้างบนนี้ เป็นอันดับเป็นอันดับแรกนะฮะอันดับแรกหมายถึงว่าเป็นพื้นของมันนะฮะ สมมุติถ้าเราจะวิดีโอมาซ้อนนะฮะ เห็นไหมฮะคลิกเลือกไป แล้วก็กดอันนี้ออกไปก่อน กดที่ layer นะฮะกดที่ media อันนี้ผมสอนรวมๆก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปหาที่ข้อมูลนะฮะ คาเมล่าเห็นไหมฮะใช้มือซ้ายอีกช่วยคาเมล่านะฮะ วิดีโอตรงไหนมีนะผมเอา วิดีโอตรงนี้มา กดคลิกไปเลยเห็นไหมฮะ มันก็จะมีวิดีโอขึ้นนะฮะมีวิดีโอขึ้น ตรงนี้คุณก็สามารถซูมออกซูมเข้าได้เห็นไหมฮะ ซูมออกซูมเข้าได้คุณไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะ วิดีโอเห็นไหมฮะตึ๊บนะฮะ อ่าวิดีโอเสร็จ ขอบมันไม่สวยนะฮะเราก็ทำการ crop มัน crop มันกดตรงนี้เลื่อนออกไป crop ให้เป็นรูปนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้เอาโน้นนี่อันนี้ดีกว่าผมใช้บ่อย นะฮะ crop เห็นไหมฮะ วิดีโอก็จะเล่นนะฮะ กดถูกอย่าลืมกดถูกนะครับ อันนี้พื้นฐานนะครับกดถูกเพื่อรับโอเค ลองรันดูนะฮะ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะฮะ นะฮะใช้งานง่ายสวัสดีครับเห็นไหม ตุ๊บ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 อ่ะสมมุติสมมุติผมจะใส่เพลงนะฮะ ผมจะ อ่าเอาตัวหนังสือก่อนดีกว่าอ่ะ คลิกที่ตัวหนังสือผมจะเปลี่ยนตัวหนังสือก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ คุณสามารถดาวน์โหลดตัวหนังสือได้ไม่อั้นนะครับมีภาษาจีนภาษาไทยอันนี้เป็นภาษาไทยนะผมดาวน์โหลดมาแล้วเดี๋ยวคลิปหลังผมมาสอนเรื่องการดาวน์โหลด กดภาษาไทย อันนี้เป็นตัวลาวนะฮะอันนี้ก็ มัฟฟินนะฮะ คชสารนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะภาษาไทยผมชอบตัวนี้มาลีนะฮะ ตัวหนังสือมันจะสวยเห็นไหมฮะสวัสดีครับอีอีเห็นไหมฮะ สวัสดีครับอีอี ฮะเห็นไหมฮะ อ่ะสมมติถ้าคุณจะใส่เพลง นะฮะ ถ้าคุณจะใส่เพลง คุณจะใส่ตรงไหนก็ได้คุณเลื่อนดูนะฮะอันนี้มันจะเป็นจอแสดงผล นะฮะจอแสดงผลคุณจะใส่เพลงคุณก็กดที่ layer เพลงมันอยู่ตรงไหนก็อยู่คำว่า media เอ้ยไม่ใช่โทษทีครับ audio เห็นไหมฮะคุณจะใส่ตรงนี้ หลังจาก วิดีโอคุณปรากฏขึ้นมาปุ๊บ นะคุณก็มากดตรงใส่เพลง audio คือถ้าเป็นโปรแกรม ซื้อนะฮะซื้อเข้ามานะฮะก็จะมีเพลงแถมมาเยอะแยะเดี๋ยวผมมาบอกวิธีการดาวน์โหลดทีหลังนะนี่ผมนี่ผมดาวน์โหลดมาแล้ว เป็นเป็นเอานี่ก็ได้แปดสิบแฟชั่น นะฮะเป็นโปรแกรมเริ่มต้นแล้วก็กดที่บวก บวกนะฮะกดที่บวก บวกแล้วกด X ออก พอดีวิดีโอคุณเริ่มต้นนะฮะ อ่าดูลองรันดูนะฮะ นะฮะสวัสดีครับอีอี เสียงก็จะดังขึ้น นะฮะ เล่นไม่ยากนะฮะเล่นไม่ยาก KineMaster นะฮะใครอยากเล่น KineMaster นะฮะหรือว่าถ้าปุ่มไอคอนมันมันบังกันคุณกดที่ตรงนี้ให้เป็นสีเหลืองก่อน แล้วคุณก็ลากไปตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ ก็ กดเล่นอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ นะผมพยายามทำให้ พยายามทำให้มันง่ายให้คุณเห็นเลยว่าผมกดยังไงนะฮะ ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรร่วมนะฮะตรงนี้ อ่า มีอะไรอีกที่ผมยังไม่สอนนี่ครับพื้นๆคืออย่างนี้พื้นๆคืออย่างนี้เลย นะฮะพื้นๆคืออย่างนี้ส่วนลึกๆส่วนลึกๆลึกๆอย่างเช่น การที่เราไม่ชอบเสียงตรงนี้เราจะลดมันยังไง ตัวนี้นะครับมันก็ mark ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะดึงขึ้นดึงลงได้ อ่านะฮะคลิปหนึ่งสำหรับ KineMaster นะครับผมก็ เอา ถ้ามันหลุดไปงี้ไม่ต้องห่วงฮะ มันยังอยู่มันยังอยู่นะครับ มันยังอยู่มาแตะที่ตรงเราเองเห็นไหมฮะ มันจะ save ให้อัตโนมัติเลยนะฮะมันจะ save ให้อัตโนมัติเลย นะฮะอันนี้เป็น media นะฮะอันนี้มีเป็น media media ก็คือว่าเราจะเอาวิดีโอเป็น อันแรกก็ได้ อันนี้ audio อันนี้ record อันนี้ record นะฮะ ถ้าคุณจะ record เสียงคุณก็กดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว อันอื่นเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับการ record เสียงขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวมันยาว นะครับขอบคุณที่รับชมครับ